สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ซ่อมนะครับพาเพื่อนมาดูความเวอร์วังอลังการของแอมเครื่องนี้ สุดยอดมากเป็นแอม mix นะเพื่อนนะ เวอร์วังอลังการมากเลยด้วย หน้า mix เขาก็โอ้โห volume เยอะ sink ระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับกำลังมันต้องเหลือเฟือใช่ไหม มองดูดิ หม้อแปลงขนาดใหญ่เนี่ย แท่นหม้อแปลงโอ้โหเป็นเหล็กอย่างดีนะเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญน้ำหนักอยู่ สุดยอด มันจะขาดพวกนี้ไปไม่ได้แอมกำลังวัตต์สูงๆเนี่ยน้ำหนักมันต้องเยอะ ถ้าน้ำหนักมันไม่เยอะก็เอาแท่งปูนใส่เข้าไป นี่2 กิโลเลยนะนี่ เห็นไหมแล้วก็ใส่เข้าไปอีกแท่งนึงอยู่ในนี่ ใส่เข้าไป2แท่นเลยนี่ จัดไปเลยตั้งแต่ปูนก็4 กิโลแล้วสุดยอดมาก และทีนี้พอซิงค์ขนาดใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีทรานซิสเตอร์ เพื่อจะสังเกตได้ว่าทรานซิสเตอร์เยอะมาก ดูแล้วก็โหเพื่อว่ากำลังการมากนะครับทรานซิสเตอร์เรียงกันเป็นตับเลยนะครับนั่นข้างในมันก็มีเนี่ย โอ้โหแต่มาสังเกตดีๆเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย บางตัวก็ทาซิลิโคนบางตัวก็ไม่ทานั่นมันคืออะไร สังเกตลงไปอีกหน่อยนึงนะ ตัวนี้ มีแผ่นไมก้า รองกันช็อต ตัวนี้ดันไม่มี ตัวนี้ก็ดันมามีอีก ทาซิลิโคนด้วยตัวนี้ก็ไม่มีอีก ตัวนั้นก็ไม่มีตัวนั้นก็มี ประมาณนี้นะ แน่นอนอยู่แล้วในความเวอร์วังอลังการเนี่ย เป็นทรานซิสเตอร์ dummy ทรานซิสเตอร์ dummy ก็คือนี่ ตัวที่ไม่มี แผ่นไมก้าเนี่ย ไม่มีนะนี่ไม่มีมัน dummy มาได้ยังไงเขาทำซะเนียนเลยเนี่ยมี R จำกัดกระแสอะไรใส่มาอย่างดีเลยมัน dummy ไงเราไปดูหน่อยด้านล่าง นี่คือด้านล่าง ของภาคขยายนะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้เนี่ย มีแผ่นไมก้า ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไม่มีแผ่นไมก้า ตัวนี้ก็มีและตัวนี้ก็ไม่มี เพื่อนๆดูได้ เห็นไหม แต่ตัวนี้นี่เห็นไหมเหมือนกับแม่ ลายวงจรเขาถูกตัดออกไป ไม่ได้ต่อ ไม่ได้ต่อ ดูสิครับเพื่อน เห็นไหมครับ เป็นการทำ ด้วยความตั้งใจทำเป็นดัมมี่ ดูนะครับ เอาตะกั่วตรงนี้ออกหน่อยจะได้เห็นชัดๆเห็นไหมครับ มันไม่มีลายวงจรนะครับลายวงจรถูกตัดขาดออกไปตรงนี้เนี่ยแต่ทำซะเนียนเลยนะครับนะ โอ้โหคุณทำได้แยบยลมากเลย เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ทรานซิสเตอร์ถอดออกมาดูเล่น นี่ เพื่อนดูเลยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากอันนี้ก็คือตัวที่ทั่วไปนะ ตัวทั่วไปนะ ที่เห็นตามท้องกระต่าทั่วไปนี่แหละท้องตลาดทั่วไปเพื่อนสังเกตได้ว่าตัวนี้ก็คือตัวดัมมี่นะ เวลาวัดดูนี่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะเป็นเสียเลยนะก็คือมันจะมีแผ่นเหล็กต่อเชื่อมกัน3ขากับภายในเลย นี่คือด้านหน้านี่ด้านหลังนะ แต่เบานะน้ำหนักเบาๆนะครับน้ำหนักเบา ตัวนี้น้ำหนักมากน้ำหนักมาก มากกว่านะครับตัวนี้เบานะครับเบากว่านะ ทีนี้ ด้านหลังก็เหมือนกันนะเนี่ยด้านหลังเหมือนกันเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากอะเนี่ย ตั้งใจให้เหมือนเนี่ย ดูแล้วไม่ค่อยจะแตกต่าง ทีนี้ก็มาดูยี่ห้อนะยี่ห้อ โอ้ นี่นะ ทีนี้ก็มาดูการสกรีนยี่ห้อ ก็รู้สึกว่าทรานซิสเตอร์ dummy เราจะ ชัดเจนกว่านะ เห็นไหม มี4บรรทัดเหมือนกันเลย แต่ยี่ห้อต่างกันอยู่นะดูยี่ห้อนั่นนะเห็นไหม ยี่ห้อต่างกันอยู่นะครับนะ ตัวทางด้านซ้ายมือนี่ก็คือทรานซิสเตอร์ ที่ใช้งานได้นะครับ ตัวทางขวามือเป็นทรานซิสเตอร์ dummy นะครับนะ เห็นไหม เนี่ยมีเหมือนกันหมดนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจุดร่องก็เหมือนกันหมดเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยก็มีเนี่ยนี่ก็มีด้วยจุดนี้ยังมีสะดือมันเนี่ย <laughs> จุดสะดือยังมีเลย โอ้ดูสุดยอดจริงอะเนี่ย โอ้นะครับ อักษร4บรรทัดเหมือนกันเลยโอ้โห อ้าวว่ากันไปนะครับ นี่เขา หลอกเรามานานนะยังไงดูหน่อยนะ เครื่องนี้มีการซื้อขายกันเมื่อ 29 ธันวา 54 นะ ธันวาก็ถือว่าสิ้นปีแล้วก็แสดงว่าจากปี 55 นะ เดี๋ยวนี้มัน 67 นะ 67 มันก็เพิ่งเริ่ม โอ้โห เพื่อนๆเอ้ย10 กว่าปี โอ้โหก่อนหน้านี้ก็คงจะมีเยอะอยู่นะพูดถึงนะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับเล่ห์เหลี่ยมเยอะมากนะครับ และทีนี้ท่านเพื่อนได้เครื่องประมาณแบบนี้มานะเพื่อนๆก็ดำเนินการนะถ้าอยากจะโมก็เอาทรานซิสเตอร์ dummy ออกนะ dummy พวกนี้ออกนะแล้วก็ใส่ทรานซิสเตอร์จริงๆเข้าไป ดูลายวงจร ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ทรานซิสเตอร์8ตัวของแท้นะ แต่ว่าในส่วนของเครื่องนี้นะครับ เขา ทำงานได้4ตัวนะครับใส่มา8ทำงาน4แล้วก็เป็น dummy ไปเนี่ย dummy ไป4ตัวนะครับก็ไม่รู้ว่าอาร์มจะ dummy หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยว <laughs> เอานะครับก็เล่าให้ฟังนะครับเพื่อนๆ เพิ่มความหนักด้วยแท่งปูนนะครับแล้วก็เพิ่มความเวอร์วังอลังการด้วยทรานซิสเตอร์ dummy แบบนี้ด้วย ล้ำลึกล้ำลึก ไปนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะต้องหาวิธีทางที่จะเอาแท่งปูนตัวนี้ใส่กลับคืนเข้าไปโดยที่มันไม่หลุดนะ ทำไงอะ ปูนก็โอ้ยจริงๆก็ใส่ปูนเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะจะได้แข็งแรงแล้วถึงนะเดี๋ยวนี้ใส่ปูนน้อยไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใส่ปูนหรือว่าไปเอาดินเหนียวเมืองจีนเขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะเอาว่ากันไปนะ สวัสดีเรื่องตาจบที่วิดีโอไปจากไปพบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ มันเป็นความฉลาดทางด้านการค้า ลงทุนน้อยกำไรสูงสุด คิดถึงผลประโยชน์มันเป็นแบบนั้น ตัวเข้าไปต้มเข้าไปศรีธนญชัยโอ้ยไม่ใช่ธรรมดาเพราะว่าเมืองจีนเนี่ยเขาเก่งนะครับ เขาเก่งจนถึงทำตำราพิชัยสงครามขึ้นมาเก่งตั้งแต่ขงเบ้งโจโฉนู่นเอาสามก๊กธรรมดาที่ไหนหรอกแล้วทีนี้คนไทยเราก็เอามา ปรับปรุงใช้งานโอ้โหแผนสุดยอดคนไทยนี่ก็เก่งนะไม่ใช่ธรรมดานะ น้ำมันเยอะแยะเลยประเทศไทยเนี่ย สุดท้ายแล้วเป็นไง สมมุติว่าซื้อจากสิงคโปร์เห็นไหมครับแต่เพื่อนๆก็ใช้อยู่เดี๋ยวนี้สมมติซื้อจากสิงคโปร์โอ้โห มันเป็นความสุดยอดแล้วก็มีมานานแล้วด้วยนะครับรู้ทั้งรู้แต่แก้อะไรไม่ได้เพราะว่าอยู่ในสถานะ ที่ไม่สามารถไปแก้ได้ถ้าจะไปแก้ต้องไปเป็นสส.